ครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่สอนใช้คอมพิวเตอร์ Channel นะครับ ครับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาบอกนะครับวิธีการพิมพ์นะครับอักษรหรือบทความนะครับด้วยการใช้เสียงโดยที่เราไม่ต้องใช้นิ้วนะครับในการพิมพ์สัมผัสอีกต่อไปแล้วนะครับ คือใน Google เขามี AI ที่ทันสมัยมากนะครับสำหรับคุณผู้ชมคนไหนที่ยังไม่รู้นะครับ คือเขามีมานานแล้วครับ แต่ผมเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านยังไม่รู้นะครับ ถ้าคุณผู้ชมท่านไหนนะครับ พิมพ์สัมผัสไม่เก่งเลยนะครับ แล้วพิมพ์แล้วนานกว่าจะได้แต่ละบทความแต่ละบรรทัดนะครับ ผมแนะนำใช้นะครับเสียงนะครับในการพิมพ์ดีกว่านะครับ ก็คือเราแค่พูดนะครับ ทาง AI เขาจะพิมพ์ให้เราแบบอัตโนมัตินะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนกันนะครับ ว่าใช้งานยังไงก่อนอื่น ก็ให้คุณผู้ชมมาที่หน้า Google แบบนี้ครับ เป็น Google Chrome นะครับ ผมแนะนำให้เป็น Google Chrome นะครับ จะใช้งานได้นะครับเบราว์เซอร์อื่นผมไม่แน่ใจ ผมไม่เคยใช้ ผมใช้ Google Chrome แล้วใช้งานได้นะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ ให้คุณผู้ชมนะครับ มาที่ตรงนี้ครับ ถ้ามาที่หน้า Google แล้วเนาะมาที่จุดไข่ปลา 9 จุดเนี่ยครับคลิกเข้าไปครับ แล้วก็เลื่อนลงมาครับ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษจะเป็น dot นะครับเอาเป็นว่าเป็นสัญลักษณ์นี้แล้วกันนะครับ มีขีด 3 ขีดนะครับ เล็กอันหนึ่งแล้วก็ยาว2อันนะครับ แบบนี้คลิกเข้าไป พอเข้ามานะครับ เขาจะให้เราบังคับให้เราล็อกอินด้วย Gmail นะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนมี Gmail หมดแล้วนะครับ ก็ล็อกอินเข้าด้วย Gmail เลยครับ แล้วกด Enter ครับพอเข้ามาหน้านี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับ เขาจะมีให้เราเป็นเริ่มต้นเอกสารใหม่นะครับ เขาจะมีคำว่าวางนะครับ แล้วเป็นสัญลักษณ์บวกแบบนี้นะครับ ให้เราคลิกเข้าไปเลยครับพอเราเข้ามาตรงนี้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ คราวนี้ให้เรามาตรงที่เครื่องมือเลยครับ แล้วก็ให้เรามาตรงพิมพ์ด้วยเสียงครับ เห็นไหมครับ เป็นสัญลักษณ์ไมค์นะครับ หรือกด Ctrl บวก Shift บวก S นะครับผม Ctrl Shift S นะครับ กดเข้าไปนะครับเขาจะขึ้นสัญลักษณ์ไมค์ขึ้นมานะครับผม คราวนี้เขาจะมีภาษานะครับ ถ้าตรงนี้ไม่ใช่ภาษาไทยให้เราเนี่ยครับ คลิกเข้าไปตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกภาษาไทยนะครับพอหลังจากที่เราเลือกภาษาไทยเรียบร้อยนะครับ ให้เราคลิกที่เมาส์ครับคลิกที่สัญลักษณ์เนี่ยครับ ไมค์นะครับจะเป็นสีแดงหลังจากนั้นก็พูดเลยครับ เขาก็จะพิมพ์ให้เราแบบนี้เลยเห็นไหมครับ เรากด space bar นะครับ เพื่อที่จะเว้นวรรค หรือกด enter นะครับ เพื่อที่จะขึ้นบรรทัดใหม่เห็นไหมครับ ง่ายไหมครับ คือถ้าคุณผู้ชมแค่พูดนะครับ แต่ต้องพูดชัดๆด้วยนะครับ ถ้าบางครั้งนะครับ เราพูดไม่ชัดบางที AI เขาจะแปลภาษาไทย เพี้ยนไปนะครับ ต้องพยายามพูดให้ชัดหน่อยออกเสียงออกอักขระนะครับผม ก็ถ้า พูดชัดอยู่แล้วก็โชคดีไป แต่ถ้า พูด ถ้ารู้ว่าพูดยังไม่ชัดผมแนะนำพยายามพูดชัดๆช้าๆก็ได้ครับ เพราะว่า AI เขาจะได้แปลได้ถูกต้องเราจะได้ไม่ต้องมาแก้อักษรใหม่นะครับ เห็นไหมครับเนี่ยผมพูดไปเขาก็พิมพ์ให้เรานะครับ เนี่ยครับ แล้วทุกคำที่ผมพูดนี่คือถูกหมดเลยนะครับ โอเค อันนี้ก็คือนะครับการพิมพ์ด้วยเสียงนะครับ โดยที่เราไม่ต้องใช้แป้นพิมพ์อีกต่อไปแล้วนะครับ แต่ถ้าถามว่ามีความแม่นยำเท่ากับการพิมพ์ไหม ผมบอกว่าพิมพ์มันอาจจะมีความแม่นยำมากกว่าเพราะเราใช้นิ้วในการควบคุม แต่ความเร็วใช้เสียงพูดเนี่ยแหละเร็วมากครับ สะดวกเวลาแล้วก็ใช้งานเอกสารต่างๆนะครับ ก็ถ้าคุณผู้ชมคิดว่าคลิปวันนี้มีประโยชน์นะครับผม แล้วก็น่าจะเกิดประโยชน์กับผู้อื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับผมหรืออยากรู้อะไรนะครับ หรืออยากสอบถามอะไรเพิ่มเติมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปโอได้เลยนะครับผมก็ถ้าผมทราบผมก็จะบอกคุณผู้ชมเลยนะครับ แต่ถ้าผมยังไม่ทราบผมขอไปหาข้อมูลนะครับ แล้วก็เทสให้ได้ผลแล้วก็จะมาบอกคุณผู้ชมอีกทีหนึ่งนะครับผมเพื่อความแม่นยำแล้วก็แก้ปัญหาได้ตรงจุดครับผมโอเค คลิปวิดีโอนี้ก็ประมาณนี้ครับ ถ้าชอบยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับ ขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ